คนอื่นนะ เฮียบอยมาแล้ว เฮียบอยลงมา
น่าจะหมดไหมอ่ะ ปวดฉี่อ่ะ ฉี่ก่อนนะ
หนูจะไปแล้วนะ
ก็ไปเลย
5 4 3
ได้ครับ
ค่ะพี่เกรทวันนี้ในฐานะเป็นเพื่อนสนิทของพี่บอยมีได้เดินทางมาร่วมให้กำลังใจ
ครับผม อือฮึ
เป็นไงบ้างคะ
ก็จริงๆก็มาวันนี้เป็นสำหรับผมมาวันนี้เป็นวันที่สองครับ ก็หลักๆเลยคือผมรู้สึกว่าอยากมา เป็นกำลังใจให้เพื่อนด้วยเพราะว่าวันแรกผมไม่ได้มาแล้วแบบ พูดจริงๆผมเห็นแบบน้องวันใหม่ร้องไห้อะไรเงี้ยผมก็แบบ มันเรารู้สึกไปด้วยผมรู้สึกว่า บอยเป็นเพื่อนสนิทผมแล้วก็ใกล้ตัวผมมากแล้วก็ ตอนที่รู้ข่าวก็ ทำงานอยู่แล้วก็แบบ รู้สึกวิววิว มากๆเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ หลักๆเลยตั้งใจมาฟังสวดแล้วก็มาอยู่ข้างๆแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้เพื่อน
ในฐานะเพื่อนรักเลย
ครับ
เพื่อนรักเลยอยากถึง
ใช่อันนั้นคือ มางานก็อย่างวันแรกผมก็นั่งอยู่กับ บอยอยู่กับน้องๆอะไรเงี้ยจนเสร็จเลยคือเป็นความรู้สึกที่ว่าอยากมาอยู่ด้วย ใช่
อันนี้มันเป็นความรู้สึกผิดเหรอไหมพี่เกรทที่แบบคืนแรกเราแบบไม่ได้มาอะไรเห็นภาพน้องร้องไห้อีกอะมันยิ่งสะเทือน
อ๋อไม่ ได้รู้สึกผิดหรอก มันไม่ต้องรู้สึกผิดแต่ว่าแค่เห็นภาพพอเห็น วันใหม่ร้องไห้ก็สงสารอ่ะแล้วอย่างพี่ๆเอาจริงๆพี่ๆก็โตกันแล้วแต่ก็ โหทุกคนต้องเจอ ความสูญเสียหมดแหละแต่ว่า ในมุมมองผมคิดว่าต่อให้ คนเราจะเตรียมใจมานานแค่ไหนยังไงก็เสียใจอยู่ดีเลย ก็ รู้สึกว่าทำหน้าที่เพื่อนให้ดีที่สุด
ความน่ารักของครอบครัวนี้เป็นไงบ้างพี่เกด
ครับ คุยน่ารักมากคือประเด็น คือแม่บอยกับแม่ผมก็เคยคุยกันแบบ คุยกันออกรสออกชาติอยู่เหมือนกันเลย แม่ผมก็รู้ว่ารู้สึกแบบ ใจหายมากอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นบ้านที่น่ารักมากๆครับผมมีความรู้สึกว่า ครอบครัวพี่น้องสามคนของบอย กับที่บ้านผมแอบคล้ายกันแต่โอเคอาจจะบ้านบอยอาจจะไม่ได้มีผู้หญิงของผมอาจจะมีน้องผู้หญิงอะไรเงี้ย รู้สึกว่าการเลี้ยงดูคล้ายๆกัน แล้วบอยก็เป็นพี่คนโตเหมือนกัน ผมก็เป็นพี่คนโต
เรียกว่าคุณแม่สอนลูกๆได้ดี
ใช่โอ้โหแล้วแม่บอยสอนลูกๆดีมากจริงๆ
ในภาพจำของเกรทพี่เกรทมองว่า คุณแม่มีอะไรที่น่ารักที่เกรทประทับใจไม่เคยลืม
แม่เป็นคนแบบ แม่เป็นคนร่าเริง แม่เป็นคนร่าเริงแล้วก็ผมก็จำได้ว่าแม่บอยกับแม่ผมมาเคยเจอกันที่ธนาคารก็ คุยกันแล้วแบบว่า ลูกเมื่อไหร่จะแต่งงานอะไรเงี้ย เออแบบว่าประมาณว่าแบบ
หัวอกเดียวกัน
ลูกมีแฟนหรือยัง <laughs> อะไร feel เนี้ยเคยจำได้เป็นเหตุการณ์ที่แม่ผมก็ประทับใจแม่บอยเหมือนกันเลย แล้วก็ มันเป็นเหมือนแบบพอเขาได้คุยกันแล้วเหมือนแบบ แล้วลูกก็มาคุยกันทีว่าเออมึงรู้ไหมเนี่ยแม่มึงกับแม่กูเจอกันอะไรอย่างเงี้ย เออประมาณนั้นประมาณนั้นใช่
เป็น moment ที่เราจำได้เลย
ใช่เป็น moment ที่จำได้ครับส่วนแม่บอยผมก็เจอตามงานหรืออะไรอย่างนี้บ่อยเหมือนกัน ใช่
โอเคนะคะขอบคุณค่
โอเค
ขอบคุณมากครับ
ะ insert นิดนึงพี่เกด
ได้ครับ